รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความร่มรื่นของพันไม้นานาชนิด ทั้งพืชสวน ผักสวนครัว สวนป่า และไร่นาสวนผสม ที่ถูกบุกเบิกและสร้างมาด้วยมือของลุงสมศักดิ์ หรือนายสมศักดิ์ชัยเกิด ประธานศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลกระแจะ อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี ที่ค้นพบความสุขกายสบายใจ และอยู่อย่างมีความสุขจากการสร้างสวนหมุนเวียน สู่ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้ความรู้ด้านการเกษตรแก่คนที่สนใจ
ผมเองชื่อนายสมศักดิ์ใจเกิดประธานศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตำบลกระแจอำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรีอดีตผมก็เป็นหมอทหารอยู่กรมแพทย์ทหารเรือ มาย้ายมาอยู่ปัจจุบันพันรอ7พศนยไข่มหาสุขีนารุ่นเราไปเนี่ยเราต้องไปสูญเสียพลังพลเพราะอะไรเพราะว่าเพื่อนไปเหยียบกับระเบิดตายไป1คนขาขาด1คนและโดนเจ็บไป8คนผลสุดท้ายหลังจากนั้นเราก็ได้มีการยิงกันตลอด2ชั่วโมงได้ยินเสียงปืนแล้วผลสุดท้ายเป็นไงไหม7 โมงเช้าเราไปเคลียร์พื้นที่ก็มีแพทย์หญิงก็ตาย1คนแล้วสมาชิกก็ตายเยอะ แต่ผลสุดท้ายเราก็กลับมาโดยปลอดภัยหลังจากนั้นก็อยู่จากนั้นแล้วก็ผมก็ ออกจากวงการทหารมาแล้วก็ผมไปทำงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีเราเนี่ย5 ปี แล้วอย่างนั้นก็5 ปีแล้ว ผมเองก็ วางเข็มฉีดยาเก็บอะไรทุกสิ่งทุกอย่างวางแล้วเดินเข้าสู่เศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงอย่างแท้จริงถ้าเรา จบ3ห่วง2เงื่อนไขเนี่ยการเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยตามแนวพระราชดำริเนี่ยเราจะลงตัวทุกอย่าง1เราต้องเดินสายกลาง2เราต้องทำตัวปริมาณทำตัวให้มีเหตุมีผลและมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี4อันนี้สำคัญที่สุด ต้องความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยแล้วก็ต้องมีการขยันหมั่นเพียรขยันอดทน ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วต้องมีสติ คนเราต้องมีสตินะครับถ้าไม่มีสติทำอะไรไม่สำเร็จ สติมาปัญญาเกิดสติเจริญจะเกิดปัญหา การแบ่งปันเนี่ยสำคัญที่สุดหนึ่งแบ่งปันความรู้ ความสามารถ ความดีทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราจะทำอะไรแล้วแต่เราจะไปสอนคนอื่นสอนไม่ได้ เพราะเราต้องทำให้เขาดูก่อน พอเราทำทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ดูก่อนแล้วพอดีแล้วเขาไม่เห็นเขาก็ทำตามอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเราจะไปบังคับให้เขาทำไม่ได้เราต้องทำให้เขาดูอันนี้ชัดเจนทำให้ชัดเจนตรงนี้คุณก็ทำให้ประสบความสำเร็จแบบที่ผมทำมา ทุเรียนน่ะสมัยก่อนน่ะจริงๆแล้วมันกิโลละ10 บาทจะเอา12ก็ไม่ได้13ไม่ได้ เราหนสุดท้ายเราเป็นไงขายก็ขาดทุนฟรีพอขาดทุนฟรีเราตอนนี้เน้นแล้วกลับมาเดินตามรอยพ่อพ่อบอกว่า ทุกอย่างต้องมีการลดต้นทุนทีนี้เข้าสมองแล้วว่าหนึ่งเราทำไหม ถึงจะมีการลดต้นทุนผมก็หนสุดท้ายก็เที่ยวสุดท้ายเที่ยวนั้น ต้องไปวิ่งไปสี่มุมเมือง ได้มา14 บาทก็มาเที่ยวหนึ่งเราก็ได้70,000 บาท เรา70,000 บาทแล้วกลับบ้านเราไป2 คืนผลสุดท้ายกลับมาแล้วเดินเข้าป่าเลยตัดไม้ เนี่ยตัดไม้มาสร้างฟาร์มไก่รับจ้างเลี้ยง10,000 ตัวแล้วก็ฟาร์มสร้างเนี่ยผมก็ใช้ไอเดีย สมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้มี เราไม่มีทุนพุทธเราไม่มีทุนแต่เราใช้ไม้ของเราใช้พยางไปซื้อพยาง ที่ชลบุรีอ่ะไปซื้อพยางมามุงพยางแล้วมาเลี้ยง10,000 ตัวตอนนี้เราหนึ่งกลับขายไปแล้วก็ได้กำไรจากกายสอง มูลสัตว์เนี่ยทีนี้ผมไม่ต้องไปลงทุน70,000แล้วที่ผมปลูกทุเรียนหมอนทอง200 ต้นเนี่ยลงทุน70,000ซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้ออะไรไม่มีการไม่มีกำไร เราก็ซื้อของแพงทุกสิ่งทุกอย่างได้เอามาบางทีใส่เนี่ย มันชุดแรกก็ออกไปอ่อนจริงชุดที่สองก็มันเป็นหมูปุ๋ยปลอมครับ เป็นปุ๋ยปลอมนี่เราอันนี้เราไม่ว่าเขาผลสุดท้ายเราก็มายึดเหนี่ยวตรงนี้ผลสุดท้ายเราว่าผมเองผมจบจากศูนย์ยูเรมาด้วย จบจากศูนย์ยูเรมาแล้วก็คำว่าจุลินทรีย์หนึ่งคำเนี่ยขยาย10 ชนิด ตั้งแต่ว่าปรับสภาพน้ำไล่แมลงหรือว่าทำฮอร์โมน แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาเรียนรู้กับผมผมที่นี่ไม่มีปิดบังครับผมให้โอกาสหมดทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วณเวลานี้ที่ทำมาก็ตอนนี้จะครบประเทศไทยแล้ว73 จังหวัดแล้วที่เข้ามาบันทึกไว้หมด แล้วผมก็ทำตัวแบบนี้แต่เราก็เวลานอนเราต้องคิด ไม่ใช่ว่าสักจะนอนไม่ได้เราต้องนอนคิดว่าเราจะต้องทำอะไรสารต่อแบบไหนที่นี่มีทุกอย่าง สัตว์เนี่ยเกือบ100 ชนิด ที่ผมเลี้ยงแต่สัตว์ทุกชนิดเนี่ย จะต้องมีประโยชน์กับศูนย์เราถึงเราจะเอาเข้ามาเลี้ยงได้ มีประโยชน์คือว่ายกตัวอย่างอะรถยกฟางเนี่ย ฟางผมซื้อมาเลี้ยงหนึ่งเราได้ มูลเข้ามาทำปุ๋ย สองขยายพันธุ์ขายตัวละหมื่น สามสุดยอดเลยตัวนี้อยู่บนเขาอยู่บนหัวเขา ถ้าตัวไหนที่ดูแลดีไหลดีตัว1 กิโลเนี่ยตัวเนี้ย35,000ไม่หนีมือครับ ทำแล้วก็นายแพทย์ ที่ภูพาน นำไปเอาไปวิจัยว่า เขาฟางอ่อนเนี่ยมันแก้อะไรผลสุดท้ายก็บอกว่ามีการต่อต้านมะเร็ง หรือรักษามะเร็งก็ได้ต่อต้านมะเร็งไม่ให้ขยายตัว ความดันเบาหวาน เนี่ยได้หมดเลย
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่กล่าวถึงการดำรงอยู่ในทุกระดับตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงในระดับใหญ่ ความพอเพียงหมายถึง ความพอประมาณ ความมีเหตุผล รวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีพอสมควร ทั้งนี้จะต้องอาศัยความรู้ ความรอบคอบ ความระมัดระวังอย่างยิ่งในการนำวิชาต่างๆมาใช้ในการวางแผนและการดำเนินการทุกขั้นตอน สำนึกในคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต และให้มีความรอบรู้ที่เหมาะสม อีกทั้งยังดำเนินชีวิตด้วยความอดทน ความเพียร มีสติปัญญาและความรอบคอบ เพื่อให้สมดุลและพร้อมต่อการรองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและกว้างขวาง ทางด้านวัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมจากโลกภายนอกได้เป็นอย่างดี พ่อสมศักดิ์คะ
ครับ
ถามพ่อก่อนว่าการที่เรานำแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้อะ
ครับ
เริ่มต้นทำไมเราถึงนำแนวคิดนี้มาใช้คะพ่อ
เพราะเราแนวคิดตรงนี้ที่ผมเอามาใช้เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่ง เราเป็นลูกเกษตรใช่ไหมหรือเกษตรแล้วก็เกษตรเนี่ย เกษตรเขาเรียกเกษตรก็คือเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
เราต้องทำตามแนวพ่อว่าคำว่าพอเพียงคืออะไร
อืม
นี่เรารู้แล้วว่าคำว่าพอเพียงคืออะไรปั๊บเนี่ยเราจะทำอะไรทุกอย่างเราทำสวนเนี่ยเราต้องมีการลดต้นทุน
ค่ะ
คือว่า ลดต้นทุนแล้วว่าเราการลดต้นทุนเราต้องหาวิธีลดแบบไหนยังไง
อืม
มีหาวิธีลดก็คือว่าถ้าเราทำสวนจริงๆอ่ะเราพูดตามหลักการแล้ว เราทำสวนจากเกษตรกรทำสวนปั๊บเนี่ยเราต้องซื้อปุ๋ยใช่ไหมต้องไปซื้อปุ๋ยเขาปุ๋ยก็แพงยาก็แพง
อืมใช่ค่ะ
ค่าแรงงานก็แพงทุกสิ่งทุกอย่างแพงหมดแล้วผลที่เราได้มาเนี่ยวันเนี้ย เราไม่มีกำไรเลยเพราะอะไรเพราะเราไปซื้อของเขาทุกอย่าง
อืม ต้นทุนสูง
ต้นทุนสูงแล้วก็หลังจากนั้นมาเราก็เข้าใจว่าเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อก็คืออะไรเราหลังจากนั้นมาเราก็พยายามเริ่มทำตรงไหนก่อนเริ่มทำตรงที่ว่าเราต้องหาวิธีการว่าการลดต้นทุนลดต้นทุนคืออะไร
ค่ะ อืม
ลดต้นทุนคืออะไรลดต้นทุนเนี่ยเราต้องมีวิธีการลดต้นทุน
ค่ะ
หนึ่งสมมุติว่าเราเคยซื้อปุ๋ยเข้ามาซื้อปุ๋ยมาต่อไปเราไม่ซื้อแล้ว
อืม
แล้วเราถามว่าเราเอาอะไรทดแทนน่ะ เราหาวิธีทดแทนก่อนคือว่าหนึ่งก็พอบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราจะอยู่เนี่ยมนุษย์สัตว์พืชเราอยู่ด้วยกันนะสามอย่างถ้าขาดอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะเหลือเหมือนเรือไม่มีหางเสือในเมื่อเรือไม่มีหางเสือปั๊บเนี่ยเป็นการว่าเราการลดต้นทุนไม่ถูกต้องแล้ว
ค่ะ อืม
การลดต้นทุนหนึ่งเราอยู่ก็เขาได้อย่างเรามุดอะพืชเราก็ เราจะทำพืชเราก็ต้องเอาปุ๋ยจากสัตว์เนี่ยไม่ว่าสัตว์ชนิดไหนก็แล้วแต่ที่เป็นสัตว์แล้วว่า
ค่ะ
เราได้มูลเข้ามาแม่เราก็ไปใส่ทีนี้เราปีนี้สมมติว่าเราได้เป็นปีเราได้พอเอามาใส่ปั๊บแล้วก็ หนึ่งเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยแล้ว สมมุติเราเคยขาย10 บาท ยังขาดทุนแต่ตอนเนี้ยปีหน้าเราไปขาย10 บาทเราไม่ขาดทุนแล้ว
อืม
เพราะเราลดปริมาณไปจาก 70,000เนี่ยเราไม่ได้ใช้70,000เลยเราก็ไปเอามูลสัตว์ตรงเนี้ยที่เราเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดเนี่ยเขาเรียกว่าพืชผักสวนครัวรวมกันได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็เอามาใส่มาใช้เพราะว่าพอมาใช้ปั๊บเราที่เราไปขาย10 บาทถามว่ามีกำไรไหม กำไรอยู่ตรงไหนตรงไรที่เราเห็นชัดๆอยู่ว่าอีก70,000ที่เราลงทุนไปเคยซื้อปุ๋ยซื้ออะไรไปเนี่ยตรงเนี้ยเราไม่ได้ใช้แล้วแต่เราได้ตรง 70,000เนี่ย
อืม เหมือนคืนมา 70,000 อืม
70,000ถึงไม่ถึง70,000ก็ยังมีการลดต้นทุน
ค่ะ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องค่อยๆทำไป
อืม
ไม่ใช่ว่าเราจะทำโดยที่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะมันทำเร็วไม่ได้ต้องค่อยๆทำไปแล้วค่อยรู้ไปที่เล็กเรื่องน้อยค่อยรู้ไปแล้วผลสุดท้ายพอเรารู้เสร็จแล้วเดี๋ยวร้อยปั๊บเนี่ยเราก็ต่อไปเนี่ยเป็นจุดยืนของเราแล้ว
ค่ะ อืม
เราก็พอเราทำตรงนี้ปั๊บทีนี้เราคิดอะไรรู้หมดเลยว่าสมมุติเราทำอะไรสักอย่างเนี่ย
ค่ะ
คือเรารู้แล้วตอนเนี้ยคือว่าเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ในเศรษฐกิจพอเพียงเรารู้แล้วว่าเราทำตรงเนี้ยเราไม่ต้องลงทุน
อืม
เรามีทุนของเราอยู่แล้วเนี่ยเราก็ทำของเราไปไม่ต้องไปซื้อเขาไม่ต้องไปทำอะไรเลย
เหมือนมันเริ่มเข้าระบบแล้วมันเกิดความยั่งยืน
เข้าระบบ ใช่ทั้งความยั่งยืนอยู่ในหลักฐานของเรา
อา ค่ะ
ละตอนนี้เราเหมือนเรามีหลักฐานหมดอะเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ในเราหมดแล้ว
อืม
ถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยพอเราแค่คิดเดียวเรารู้แล้วทำโดยที่ว่าไม่ต้องลงทุน
อืม
ไม่ต้องไปฟักทุนเลย
ความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงจึงประกอบด้วยคุณสมบัติ คือความพอประมาณ หมายถึง ความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่น การผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับพอประมาณ ความมีเหตุผล หมายถึง การตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบ ภูมิคุ้มกันหมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต โดยทั้ง3ปัจจัยนั้นมีเงื่อนไขของการตัดสินใจและดำเนินกิจกรรมต่างๆให้อยู่ในระดับพอเพียง2ประการดังนี้ เงื่อนไขความรู้ประกอบด้วยความรู้รอบเกี่ยวกับวิชาการต่างๆเพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในการปฏิบัติ เงื่อนไขคุณธรรมที่จะต้องเสริมสร้างประกอบด้วยความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต แล้วอย่างนี้พ่อสมศักดิ์นำแนวคิดนี้มาใช้ ตอนนี้เข้าปีที่เท่าไหร่ละคะที่เราทำ
ก็จริงๆแล้วมันก็
ศูนย์เรียนรู้ขึ้นมา
ประมาณ ที่ผมเปิดตัวนะ
ค่ะ
ปี 46
46
เปิดตัวแต่ว่าผมทำก่อนนั้นมา
เกือบ 20 ปี อืม
แล้วก็มาตั้งหลักฐานเป็นการว่าจะประกวดอะไรก็แล้วแต่เอกสารก็ออกมาปี
ค่ะ
46
อืม
แล้วก็เป็นผูกมัด
ค่ะ
เป็นหลักฐานแล้วตอนนี้
จากปี46จนบัดนี้ปี68
ครับ
นะ20กว่าปีผ่านมาแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
สิ่งที่ เขาเรียกว่าสัมผัสได้สิ่งที่มันได้เป็นผลสัมฤทธิ์เกิดขึ้นจากการที่เราน้อมนำแนวทางนี้มาใช้เนี่ย
ครับ
จากสิ่งที่พ่อพิสูจน์มาแล้วเนี่ย มันได้อะไรบ้าง
ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับผม เนี่ยผมบอกว่าแทบทุกอย่างเลย
อืม
แทบทุกอย่างที่ผมทำสมมติ10อย่างเนี่ยมันจะมีทั้ง10อย่างเลย
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมก็เคยสมมติว่าผมจะสร้างฟาร์มไก่ที่แรกสร้างฟาร์มเล็กๆก่อน
ค่ะ
ที่แรกมันได้ผลแค่10,000เดียวแล้วก็เอามูลสัตว์เนี่ยมาทำเป็นปุ๋ยแล้วผมไม่ต้องซื้อปุ๋ยวิทยาศาสตร์เลยแล้วหนสุดท้ายผมก็บอกว่า ยาเรายังต้องซื้อเขาเราไม่มีวิธีการทำผลสุดท้ายผมก็ไปเรียนอยู่ที่ศูนย์โยเลผมจบจากศูนย์โยเลปั๊บทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราเอาตรงนั้นมาใช้หมดทุกอย่างเลยทุก10อย่างเนี่ยเอามาใช้หมดทุกอย่างเลยแล้วเราก็ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยวิทยาศาสตร์เลย
อืม
เนี่ยเราเอาประยุกต์ได้เลยเพื่อคำว่าจุลินทรีย์เนี่ย ประยุกต์ไล่แมลงก็ได้
ค่ะ
ประยุกต์ทำปุ๋ยก็ได้
ปรุงดินก็ได้
ปรุงดินปรับสภาพดินเนี่ย
อืม
ปรับสภาพดิน
ค่ะ
ปุ๋ยก็ได้แล้วก็ ทำฮอร์โมนก็ได้
ค่ะ
ปรับสภาพน้ำ
อืม
ที่มีกลิ่นปรับสภาพน้ำแล้วทำให้ดินเป็นกลางได้
ค่ะ
pH ได้
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพอเราได้ตรงนี้มาปั๊บเนี่ย ผลสุดท้ายว่า ของพ่อที่ว่าการเดินตามรอยพ่อเนี่ยจริงๆแล้วการเดินตามรอยพ่อจริงๆแล้วต้องคนรู้กับคนรู้หลักรู้อะไรแล้วเนี่ยนะจะอยู่ได้เลยยั่งยืนได้เลย
ค่ะ
ก็ผมบอกว่าที่นี่เราเดินตามรอยพ่อแต่เราไม่เคยว่า จะไปห่วงวิชาบอกหมดทุกอย่างว่าเราทำได้แบบนี้แล้วเราก็อยากให้เขาทำเหมือนเรามั่งเขาบอกว่า พ่อบอกว่าต้องทำให้เขาดูก่อนพอเขาเห็นดีแล้วเขาก็ทำตามตรงนี้เราต้อง จับคำพูดของท่านที่สำคัญน่ะเอามาใช้แล้วเดี๋ยวก็เราก็จะกระจายไปเห็นไหมพอกระจายไปปั๊บ ที่เขามาดูงานผมก็บรรยายแบบเนี้ยแล้วเขาก็เอากลับไปทำตาม แล้วเขาก็สำเร็จผลเขาก็โทรกลับมาว่าสุดยอดจริงๆ
แต่ว่าพอเพียงนี้มีความหมายกว้างขวางยิ่งกว่านี้อีก คือคำว่าพอ ก็เพียงพอเพียงนี้ก็พอ ดังนั้นเอง คนเราถ้าพอใจในความต้องการ ก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนผู้อื่นน้อย มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียงหมายความว่า พอประมาณ ไม่สุดโต่ง ไม่โลภอย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข พอเพียงนี้อาจจะมีมาก อาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่เบียดเบียนคนอื่น ต้องให้พอประมาณตามอัตภาพ พูดจาก็พอเพียง ทำอะไรก็พอเพียง ปฏิบัติตนก็พอเพียง ความพอเพียงนี้ก็แปลว่าความพอประมาณและความมีเหตุผล พระราชดำรัสเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2540
เป็นโครงการของสำนักงานสาธารณสุขร่วมกับคณะอนุกรรมการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีนะครับ ลงมาพื้นที่ตรงนี้ก็เพื่อ จะได้ ประเมิน ยกระดับให้แหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพภูมิปัญญาไทยและสมุนไพร ที่จะเพิ่มองค์ประกอบ จากเกษตรอินทรีย์จากความรู้ต่างๆของทางพื้นที่นี้ให้มีภูมิความรู้ทางด้านภูมิปัญญาไทยและสมุนไพรสอดแทรกให้ความรู้กับนักท่องเที่ยว หรือคณะศึกษาดูงานที่จะมาที่นี่ครับศักยภาพที่นี่ก็ นอกจากภูมิความรู้ภูมิปัญญาไทยของ คุณลุงที่ได้สั่งสมกันมานานเพื่อจะถ่ายทอดให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวนะครับ ที่นี่ท่านก็ยังมีความรู้ด้านสมุนไพร แล้วก็สามารถ ปรับทั้ง สมุนไพรพื้นถิ่น ไม่ว่าจะเป็นใบชะมวงไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนอกจากนี้ท่านยังมีเขากวางอ่อนก็จะเสริมเข้ามาเป็นลักษณะว่าเป็นสมุนไพรที่จะช่วยบำรุงแล้วก็รักษาโรคเบื้องต้นได้ครับ
พ่อคะความซาบซึ้งใจในฐานะปวงชนชาวไทยค่ะที่วันนี้เราได้มีการน้อมนำแนวทางพระองค์ท่านมาใช้แล้วชีวิตเรามีความสุขเราซาบซึ้งใจยังไงบ้าง
ครับจริงแล้วเราเป็นคนไทยใช่ไหม เราการปูพื้นฐานเราปรับหนึ่งเรามีพระเจ้าอยู่หัวเป็นที่ที่พึ่งของเรา จริงๆแล้วอ่ะ เราไม่อยากไปพูดเบียดเบียนของเกษตรกรผู้อื่นแต่เราพูดของเราเอง ที่ว่าในจิตใจของเราเนี่ยจริงๆเราอยู่กับพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคนคิดเป็น อาจจะเข้าใจสิ่งที่ท่านทำเนี่ยท่านทำหนึ่งท่านทำเพื่อประเทศชาติสองทำเพื่อประชาชน สามอยากให้ประชาชนเนี่ยไม่ตกทุกข์ไม่ยากอยากให้มีความสุขทุกคนแต่ทีนี้ว่าเราต้องเข้าใจว่าตรงเนี้ยเรารู้แล้วทีนี้ผลสุดท้ายเราก็ มั่นใจ เรามั่นใจตรงไหนมั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องพึ่งพา ท่านเพราะอะไรเพราะว่าท่านเป็นสิ่งที่เป็นแนวทางที่เราจะต้องเดินรอยตามได้เพราะอะไรเพราะท่านไม่โกหกหลอกลวงเรามีแต่จะสอนแล้วก็ทำให้เรา มีความสุขในด้านไม่ว่าด้าน ความสุขเกี่ยวกับด้านความสุขด้านไหนก็แล้วแต่ แล้วผลสุดท้ายท่านเราก็ ยืนยันว่าตรงเนี้ยยืนยันตรงนี้ว่าทำไม แล้วทำไมเรา ไม่ทำทุกสิ่งทุกอย่างตอบสนองท่าน ในเมื่อโครงการทุกโครงการเนี่ยสมมติโครงการพระราชดำริเนี่ยก็ของท่านทำไมเราไม่ทำตาม เนี่ยตอนนี้เราก็ทำตามแล้วเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าความ ตรงเนี้ยความถูกต้องแล้วพอความถูกต้องปั๊บเราคิดได้คิดออก คิดแล้วรู้ทุกอย่างเนี่ยเราก็พยายามตอบสนองท่าน ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอย่างผมเองก็ เขาก็ส่งประกวด เนี่ยจังหวัดจันทร์ก็ที่หนึ่งตลอดเขตก็ที่หนึ่งตลอดเราก็ไประดับประเทศสองครั้งเราก็ผ่านเป็นเกษตรกรระดับประเทศเนี่ยความสูงของเราถามว่าทำไมเราถึงจะต้องทำแบบนี้เพราะว่าความรักความผูกพันของท่านของพ่อหลวงเนี่ย จริงๆอ่ะณเวลานี้ถึงเราจะยังไงก็แล้วแต่เราก็ทิ้งท่านไม่ได้ เราก็คิดตรงนั้นเนี่ยแล้วเราก็มาทำแล้วก็เหมือนผูกพันกัน เนี่ยคือความสุขของเรา แล้วเราก็อยู่ได้แบบสบายไม่เดือดร้อน ในเมื่อเราไม่เดือดร้อนแล้วเนี่ยก็คือความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ค่ะ